มานี่มะ อืม อืมดอกไฟ อ้าวไส้ข้อขาดทำไมตรงอ้าวเจอละ เออ แบบหนึ่งนะ ไม่ทันแน่นอน อืมหนึ่งดอกไฟ ยังคิดจะทันอีกเหรอหืมเรียบร้อย เรียบร้อยมึง อะไรเนี่ยอะไรเป็นอะไรลูก ครับผมสวัสดีคนที่มาดูคลิปนี้ด้วย วันนี้ในเกม IDentity V วันนี้เรามาเล่นเป็นอีกากันนะทุกคนนะ เอ่อโอ้ยเดี๋ยวเจอคนเลยเหรอวะ ใครกันโอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ แสดงว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยรอยเท้า เจอแล้วเอาเพชร โอ้โหมึงชอบตรงนี้เนาะ อ้าวอ้าวโอ้โหเจอนักจิตแล้วมึง เป็นอะไรกันชอบยืนอยู่ด้วยกัน หืม หืม โอ้สายเปย์ไม้ เข้าดิ อืมเปย์ไม้เหรอมึง โอ้โหแล้วชอบไปตรงนั้นอีกด้วย จุดจุกส้นเท้าของก้าวบอกเลยว่าจุดที่เหี้ยมาก อืม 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 โอ้โห อืมสวย คนหนึ่งหายไปไหนล่ะ อ้าว ไอ้ตัวนั้นหายไปไหน อ่าฮะ อืมหนึ่งดอก อืม อืม อืมไป กูไล่ต่อเลยนะบอกเลย ไหนเหรอได้ไหนก็ไหน มา เดี๋ยวจ้ะ อืม อืมดอกไป อือหือ ทำไมมึงไม่ล็อกเก้าอี้วะเฮ้ยกูถามจริง ไปไหนแหละมันควรจะล็อกเก้าอี้นี่โอ้โหจบกัน ตายแล้วทุกคน ไอ้ห่าเนื้อ ช่างแม่งฮะ อืมรักษาช้าด้วยนะประเด็น อยู่ไหนนะคนหนึ่ง มานี่มะ อืม ล้มไปหนึ่งกันแล้วกัน อืมดอกไป เราเจอโปรเทคแตน เดี๋ยวเล่นต่อเนาะ อ้าวไซโคพาธทำไมตรงอ้าวเจอแล้ว เอ้ย แบบหนึ่งนะ ไม่ทันแน่นอน อืมหนึ่งดอกไฟ ยังคิดจะทันอีกเหรอเรียบร้อย เรียบร้อยมึง อะไรเนี่ยอะไรเป็นอะไรลูก เรียบร้อย อ๋อไซโคพาธ เล่นล้มเลยเหรอลูกมา เออกว่าจะกลับมาคุมเกมได้ อยู่ไหนละน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยไม่ไม่เกินจริงหรอกแถวเนี้ย อืมอยู่ด้วยกัน อือหือ ก้าวข้าม อือหือ อืมกูว่าไม่รู้อย่าว่าไม่รู้ อืม เรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะ อ๋อทำไมเกิดตรงนี้ โอ้โห ยังไงต่อลูก มึงทำอะไรได้ไหมล่ะ อยู่ไหนละไปนู่นแล้วแหละ อืม โห มา เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ดักนี่หว่า อยู่ไหนละ เอาตัวนี้ไง ไงจ๊ะคู่รัก อืม อ้าวอยู่นี่นี่หว่า มา เอาดิ อืม ก้าวข้าม อืมเอาสักบาทพวกนี้ มาวิ่งแนวตรงอย่างนี้ ไงจ๊ะ อะไรวะเนี่ย อืมเรียบร้อย ถามหา เรียบร้อยมึงไม่รอดแน่ อ่าเรียบร้อย ไงจ๊ะ ไง ไงจ๊ะลูกยอมไป ยอมไปซะ อืมฮึ ยังไม่ยอมอีกเหรอเนี่ย ไป ไม่เท่จัดเรียบร้อย โอเวอร์เกม อืม easy อุ้ย เกือบแพ้ละ